สวัสดีครับ มื้อนี้จะพาเบิ่งวิธีการค้ำมะนาวนะครับเด้อ ค้ำมะนาวครับ ครับ มะนาวอยู่นี่เป็นมะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรเด้อครับเด้อครับ ครับ ปลูกด้วยเมล็ดครับ ปลูกด้วยเมล็ดครับ ต้นมันสูงครับ สูง สูงมากเลยครับ ก็เลยค้ำง่ามันขึ้นครับ ค้ำง่ามันขึ้นครับ เพราะว่าเขาเอาไว้ถึงตกฮอดขี้ดินครับ ตกฮอดดินสิมันก็เฮ็ดให้บ่สวยงามครับ ให้เพิ่นบ่ออกหน่วยครับ ครับ คันเฮาค้ำจั่งซี้ครับ มันสิสวยงามครับ พอค้ำเพิ่นสิปุ๊บ อ่า เฮาก็โน้มกิ่งเพิ่นลงมาครับ โน้มกิ่งเพิ่นลงมาครับ พอโน้มกิ่งเพิ่นลงมามันก็สิออกหน่วยหลายครับ พี่น้องเฮาครับ นี่หน่วยเพิ่นบักหลายนึงครับนี่ พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อครับ นี่หน่วยครับ หน่วยเพิ่นออกหลายดกแฮงครับ หน่วยเพิ่นครับ นี่ครับ พี่น้องด้านล่างครับ หน่วยดกแฮงครับ ครับ หน่วยดกแฮงครับ ครับ เป็นมะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรครับ เฮาสิเฮ็ดเป็นข้างให้เพิ่นครับ ค้ำ ค้ำให้เพิ่นเป็นข้างครับ ครับ นี่เบิ่งพี่น้องเด้อครับเด้อครับ พี่น้องมีบักนาวครับ มันปลูกด้วยเม็ดจั่งซี้ครับ ก็ลองค้ำเบิ่งนะครับเด้อ อย่าให้มันเอนลงมา เพิ่นเอนลงมามันหนักหน่วยมันฉีกครับ ต้นมันฉีกครับ ต้นมันฉีกครับ ก็เลยค้ำไว้ครับ ใส่ไม้ค้ำไว้ครับ เฮาใส่วัสดุที่ว่าเฮามีอยู่ในท้องถิ่นในบ้านเฮาอะครับ ค้ำครับ นี่ก็ใส่ไม้ไผ่ครับ ผมใส่ไม้ไผ่ครับ ค้ำขึ้นครับ เฮ็ดเป็นข้าง คือ คือข้างผัก พวกไอ้ข้างผักข้างหยังแหละครับ ครับ ใส่ขึ้นข้างขึ้น ครับ จั่งซี้ครับ ข้างในก็ค้ำคือกันครับ ครับ ค้ำขึ้นสวยงามครับพี่น้อง เอาหน่วยดกขนาดเลยครับ หน่วยดกแฮงครับ บักนาวอยู่นี่ครับ หน่วยดกแฮงครับ ครับ หน่วยดกครับ ก็มีแม่ค้าเพิ่นสั่งมาเรื่อยๆอยู่ครับ สั่งมาเรื่อยๆอยู่ครับ สั่งมาเรื่อยๆ เก็บส่งเพิ่นอยู่เรื่อยๆครับ เก็บส่งเพิ่นเรื่อยๆครับ ครับ เป็นบักนาวพันธุ์แป้นพิจิตรเด้อครับเด้อครับ หน่วยก็ใหญ่ๆเลยพี่น้องเฮาครับ หน่วยใหญ่ขนาดนี้พี่น้องเฮาครับ นี่ครับ หน่วยใหญ่ขนาดเลยครับ ครับ นี่ครับ ลองค้ำเบิ่งนะครับ ครับ ค้ำเบิ่งแล้วก็โน้มกิ่งเพิ่นลงมาครับ โน้มกิ่งเพิ่นลงมาครับ เฮ็ดให้เพิ่นออกดอกออกหน่วยดกครับ ออกดอกดกครับ ครับ คันเฮาโน้มกิ่ง คันเฮาบ่โน้มกิ่ง ปล่อยเพิ่นซี้กระโดดกระเดจั่งซี้ เพิ่นบ่ บ่ค่อยออกบ่ดกครับ ครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ที่ อันนี้คือเฮาฉีด เอ่อ อ่า น้ำหมักครับ น้ำหมัก คือน้ำหมักพวกหอยเชอรี่ครับ ฉีดน้ำหมักหอยเชอรี่มันก็สิออกดอกดีครับ ออกดอกขาวผุเลยครับพี่น้องเฮาครับ ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองหมักเบิ่งครับ หอยเชอรี่เฮาก็เป็นไคโตซานชนิดหนึ่งแหละครับ ไคโตซานที่ว่าหาได้ในพื้นที่ในท้องถิ่นบ้านเฮาครับ หาได้ในท้องถิ่นบ้านเฮาครับ เป็นน้ำหมักหอยเชอรี่นะครับเด้อครับ ลอง ลองเบิ่งครับพี่น้อง ลองฉีดเบิ่งครับ บ่เสียหายนะครับ มันบ่มีสารพิษ บ่มีหยัง บ่มีอันตรายครับ <coughs> บ่เป็นอันตรายครับ ครับ ก็ลองฉีดเบิ่งเด้อครับเด้อครับ พี่น้องเฮาครับ สารพิษบ่เป็นอันตราย ลองฉีดเบิ่ง เป็นสารธรรมชาติเฮาครับ ครับ เอาค้ำขึ้นครับ ครับ สวยงามแล้วครับนี่ ครับ ครับ มีเรื่องดีๆนำเสนออีกนะครับเด้อครับ สวัสดีครับ